สวัสดีครับ พบกับบุญใจเกษตรสานฝันเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราถือโอกาสได้มีโอกาสมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่าเราเลี้ยงเป็ดรุ่นที่เราเลี้ยงมาเลี้ยงอนุบาลตั้งแต่เล็กครับ เดี๋ยวนี้ก็ไข่มาแล้วครับ จะร่วมปีแล้วครับ เดี๋ยวพามาชมครับผม ครับพามาชมครับ เป็ดรุ่นที่ไข่รุ่นนี้ของเรารุ่นที่สองนี่ ก็มี 250 ตัวครับ ก็ไข่ดีครับผม ก็พอสร้างรายได้ต่อวัน พอได้ใช้ได้จ่ายได้กินได้หาครับผม นี่คือเป็นเล้าที่เราทำแบบโล่งนะครับ ว่าน้องจะได้รับแสงแดด เล้าเขาได้รับแสงแดดตอนมีแดดออกจะได้ฆ่าเชื้อมั่ง เราจะแยกแยะครับ และส่วนที่เป็นคอกเป็นเล้าไข่ครับ ก็จะอยู่อีกมุมโซนนี้ครับ แล้วก็เราจะทำเป็นหลังคานะครับ หลังคามั่งกลัวน้องเปียกฝน น้องก็ให้ผลผลิต ผลตอบแทนก็โอเคเหมือนกันนะครับสำหรับเป็ด 200 กว่าตัว พาเพื่อนๆชมครับ เหมาะสำหรับอาชีพเสริมในครัวเรือนครับผม และนี่เราก็ได้มองเห็นครับ มองเห็นว่าอาชีพเสริม เราพอมองเห็นว่ามันก็พอได้ใช้ได้จ่าย ถึงจะไม่ร่ำไม่รวยก็เป็นอาชีพที่ได้ค่าตอบแทนเรื่อยๆทุกวันครับ นี่ครับสำหรับเราเอามาลงใหม่ครับ เราจะอนุบาลก่อนอย่างนี้นะครับ อนุบาลแยกไว้เป็นล็อกๆ เพื่อให้น้องจะได้ไม่ต้องแออัดครับผม ถ้าเอารวมกันน่ะก็จะประมาณนี้ครับ เขาจะนอนทับกันแออัดครับ เปอร์เซ็นต์การเสี่ยงการตายจะมีสูงครับ เราถึงต้องได้แยกครับผม เหมาะสำหรับเป็นแนวทางนะครับ เป็นอาชีพเสริมที่น่าสนใจครับผมสำหรับการเลี้ยงเป็ด นี่ผมก็เลี้ยงมาก็ไม่ใช่ว่าเป็นมืออาชีพนะครับ ผมก็เลี้ยงมาก็ตกประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ ที่เลี้ยงเป็นจริงเป็นจังมา แต่ก่อนก็เลี้ยงแค่ 50 ตัว หรือ 100 ตัวประมาณนี้ครับ พอเรามองเห็นแล้วเราก็ ก็เห็นว่าเรามองเห็นเป็นอาชีพที่ พอได้ครับ เราก็ยังไม่ได้เก็บไข่เลยครับผม พาเพื่อนๆมาชมครับ เดี๋ยวเราพามาชมไข่กัน ที่เราเลี้ยงนี่เราก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ สำหรับ ฟาร์มเราอาจจะเป็นฟาร์มเล็กๆอาจจะ มอบแนวทางให้เกษตรกรนะครับ เป็นฟาร์มเล็กๆเลี้ยงบ้านๆนี่แหละครับเราก็ไม่ได้ทำ ดีอะไรมากมายแล้วครับ เดี๋ยวนี้จะทำอะไรก็ เราต้องคำนวณอยู่ที่ต้นทุนครับผม ต้องมี ความรู้ความศึกษาครับ ในด้านการเลี้ยงเป็ด ไข่นี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งครับที่ พอที่จะ เลี้ยงเราได้ เลี้ยงเป็ดไข่นี่ผมส่วนตัวของผมก็ว่ามันก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าสนใจครับผม ถ้าเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจในด้านการเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ ก็ ติดตามรับชมได้ครับผมเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ก็ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ